ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวร้านค้าของเจ้าของนะคะ เป็นร้านขายของชำนะคะ ชื่อว่าร้านแหม่มรุ่งทรัพย์ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะว่าด้านในของร้านนั้นขายสินค้าอะไรบ้างนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ อันนี้คือด้านในภายในร้านนะคะ วันนี้นะคะ ขนมไข่มาส่งใหม่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ขนมไข่นี่ขายดีมากเลยนะคะ ประมาณ 2-3 วันก็หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอุดหนุนได้นะคะ ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ หอมแล้วก็นุ่มด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเขาก็เอาผงชูรสมาส่งนะคะ เราก็จะมาจัดเรียงสินค้าขึ้นชั้นด้วยนะคะ ผงชูรสนี่เป็นสินค้าที่ขายดีนะคะ ประจำร้าน ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นอกจากสินค้าที่เป็นเบ็ดเตล็ดนะคะ เครื่องครัวนะคะ ผงชูรสรสดีนะคะ แล้วก็จะมีพวกสินค้าที่เป็นเครื่องครัวนะคะ ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าที่เป็นเครื่องครัวต่างๆนะคะ จะเป็นพวกน้ำปลาซอสซีอิ๊วนะคะ ผงปรุงรสผงยำต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้นะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็คือเป็นเครื่องครัวต่างๆนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วนะคะในร้านนะคะ พยายามจะให้มีสินค้าหลากหลายชนิดนะคะ ก็คละเคล้ากันไปนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมีปริมาณที่มากๆเป็นลังหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะ ก็คือพอมีจำหน่ายให้หลายๆยี่ห้ออะไรประมาณนี้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มต่างๆนะคะ พวกกาแฟ โอวัลติน แล้วก็เครื่องดื่มธัญพืชต่างๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโคโลนค่ะ แล้วก็น้ำหอมนะคะ รวมทั้งยาย้อมผมต่างๆ แล้วก็น้ำยาล้างจานต่างๆนะคะ ถัดมาก็เป็นขนมค่ะ ขนมนี้คือเราจะเน้นหลากหลายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ร้านนะคะ จะเป็นเด็กซะส่วนมากเลยนะคะ ก็จะพยายามมีขนมให้หลากหลายนิดนึงค่ะ สินค้าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ มาม่านะคะ รสชาติต่างๆค่ะ แล้วก็เป็นที่นิยมสำหรับเด็กๆก็คือมาม่าเผ็ดเกาหลีค่ะ รสชาติต่างๆนะคะ ตั้งแต่คูณ2ก็มีค่ะ รสชีสก็มีค่ะ ค่ะ ถัดมาอีกซอยหนึ่งนะคะ จะเป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูปของเด็กนะคะ ชนิดต่างๆ ไซส์ต่างๆค่ะ รวมทั้งน้ำยาซักผ้าเด็กนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างขวดนม น้ำยาปรับผ้านุ่มเด็กค่ะ แพมเพิร์สผู้ใหญ่ก็มีนะคะ ค่ะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะ ให้เลือกใช้นะคะ ด้านบนค่ะ มานะคะเพื่อนๆก็จะเป็นแป้งค่ะ แล้วก็ยาสระผมต่างๆนะคะ รวมทั้งครีมทาผิวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นมุมแป้งนะคะแล้วค่ะ มุมนี้นะคะก็เป็นผงซักฟอกค่ะ มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ จะมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางนะคะ ค่ะ ถัดมาก็เป็นมุมผ้าอนามัยนะคะ กระดาษทิชชู่แล้วก็คัตตันบัดนะคะ ค่ะ สำลีด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือสินค้าที่อยู่ภายในร้านแหม่มรุ่งทรัพย์นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการสินค้าตัวไหนก็เชิญที่ร้านได้นะคะ ถ้าตัวไหนที่ไม่มีหรือขาดอะไรนะคะ ก็สามารถบอกได้ ก็จะนำสินค้าที่ท่านต้องการนะคะ มาไว้ที่ร้านนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านที่เป็นลูกค้าประจำนะคะ หรือว่าขอบคุณลูกค้าที่เป็นขาจรทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนที่ร้านแหม่มรุ่งทรัพย์นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รีวิวร้านแหม่มรุ่งทรัพย์ก็ต้องลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังไงก็ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าเกิดว่าจะมาที่ร้านนะ เด็กๆทุกคน วัยรุ่นทุกคน ผู้ใหญ่ทุกคน ต้อนรับหมดทุกคนค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ลาจริงๆแล้ว พบกันใหม่นะคะ วันหน้านะคะ ถ้ามีรีวิวอะไรก็จะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ หรือว่าถ้าท่านใดต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดร้านค้าหรือว่า อะไรก็ได้นะคะ คือสามารถทักแชทมาคุยได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยินดีต้อนรับนะคะ